สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผมมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ วันนี้ก็มาตกปลานะครับ ตกปลาครับ ก็ ตกปลาแล้วเดี๋ยวก็ จะ ค้างคืนนะครับ ก็ มี ที่กางเต็นท์นะครับ ข้างบนนะครับ ก็ กางอยู่บนนู้นนะครับ ก็มาแคมป์นะครับ มาแคมป์ด้วยมาตกปลาด้วยนะครับ ก็ อยู่ที่อ่า อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ ณ อ่างดอกกรายแคมปิ้งนะครับ ก็ปีนี้ก็มา ครั้งแรกครับของปีนี้นะครับ มาประมาณปีละครั้งนะครับ คร่าวๆปีแล้วก็มาครับ ปีนี้ก็เพิ่งจะมาครับ เดือน นี่ครับเดือนมีนานะครับ ครับ จะเข้าหน้าร้อนนะครับ ก็หน้าร้อนก็ ลมแรงเย็นดีนะครับ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ นะครับ ก็ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ผมจะได้ก็ได้ปลาตะเพียนน้อยนะครับ <laughs> นาน่าทางนู้นก็ได้ปลานิลไดโบนะครับ <laughs> ก็ วันนี้ก็มาลองดูนะครับ ก็พาครอบครัวมาตั้งแคมป์นะครับ แล้วก็ตกปลาด้วยนะครับ นะครับ ก็ต้องลอง วัดดวงกันดูนะครับ หมานใครหมานมันนะครับ นะฮะ ก็วันนี้ก็ลมแรงครับ คลื่น แรงมากครับ นึกว่า ทะเลครับ คลื่นแรงครับ นึกว่าคลื่นทะเลนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับ ดอกกายนะครับ กว้างนะครับ ก็ ครับ มีหน้าน้ามาเช้าเลยนะครับ ทั้งนั้น ก็มีค้างคืนแล้วก็ไม่ค้างคืนนะครับ ก็ ค้างคืนก็ อัตราค่า ค้างคืนนะครับ ก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ต่อหนึ่งคนนะครับ ตกปลาในฟรีนะครับ เลือกเอาตามใจชอบนะครับ ไม้ไม้เด็ดไม้ดัง ไม้ใหม่ไม้เก่าได้หมดนะครับ ครับ ไม่มีการจองหมายครับ มาถึงใครเลือกก่อนครับ นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับตรงนี้ นะครับ สะดวกครับ มีห้องน้ำห้องท่าเข้าครับ ไฟพร้อมครับ มีไฟมีน้ำมีไฟใช้พร้อมนะครับ ก็สะดวกครับกับ การที่ว่ามาตั้งแคมป์ครอบครัวนะครับ ดีครับ ก็บรรยากาศดีครับ ลมเย็นครับไม่ร้อนนะครับ ถึงว่าจะเป็นหน้าร้อนแต่ก็ไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศดีลมเย็นๆนะครับนั่งเพลินๆนะครับ ก็นั่งลุ้นไปครับ ปลาจะกินไม่กิน นะครับ หมานใครหมานมันนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ค่อยหมานครับ <laughs> วันนี้วันพระ <laughs> นะครับ สงสัยจะทำบาปไม่ขึ้นหรือยังไง <laughs> หรือเหยื่อไม่เด็ด <laughs> นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะไป ตกบ่อแต่บ่อเหมานะครับส่วนส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยได้ลงอ่างนะครับ เมียไม่อนุญาตครับให้ลงอ่างนะครับต้องไปบ่อเหมานะครับ สงสัยกลัวจะเป็นนวด <laughs> คำๆนะครับ <laughs> เออครับ แจ๋วครับ บรรยากาศลมเย็นๆนะครับนั่งเพลินๆชิวๆไปนะครับ นะ อากาศ ครับ นั่งเพลินๆนะครับ ชมนกชมไม้ไปครับ ชมน้ำชม ปูชมปลาไปครับ นี่ครับบรรยากาศดีๆนะครับ นะครับ นี่ครับโอ้ครับนู่นทางนั้นก็มีครับนู่นนะครับ ไกลๆนู่นนะครับฝั่งนู้นนะครับ มีครับรถจอดเต็มนะครับ ก็ มาค้างคืนกันนะครับตรงนู้นก็มีนะครับ แต่คือ หาหมายใครหมายมันนะครับตรงนั้นครับ ได้ครับ ไม่เสียค่าแคมป์ไม่เสียค่าคันนะครับ ห้องน้ำก็ห้องน้ำ ธรรมชาติและห้องน้ำหาเองนะครับ เอินนะครับ นี่ครับโอ้ ครับตุนทุนนี่เต้นระบำนะครับ โอ้ ลมเริ่ม เย็นๆนะครับ แดดเริ่มบางนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ราวๆสัก สี่น่าจะสี่โมงนะครับ สี่โมงเย็นนะครับตอนนี้ สี่โมงกว่าๆน่าจะได้นะครับ ก็ต้องลุ้นไปเรื่อยๆนะครับว่า จะหมานหรือว่าไม่หมานนะครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะลอง เหยื่อไปเรื่อยๆนะครับ เหยื่อนี้ไม่เด็ดเดี๋ยวก็อาจจะลองเหยื่อใหม่นะครับ ครับค้นหากันไปเรื่อยๆครับเหยื่อนะครับ หมานใครหมานมันนะครับ แต่ คลื่นนี่แรงนะครับผมมอง ปลาตอดไม่ตอดนี่มองยากนะครับ นกกระยาง นกกระยางขาว ครับนกกระยางขาวบินนะครับสงสัยจะโฉบลูกปลานะครับตั้งกัน <laughs> มานใครมานมันนะครับ ครับนะนะเราก็ต้อง ลองกันดูนะครับ วัดดวงกันดูครับ นั่งกันไปเย็นๆลมเย็นๆชิวๆไปครับ อืม เนี่ยครับดูสิครับ ได้ยินเสียงคลื่นไหมครับ นะครับเสียงน้ำเสียงคลื่นนะครับ นั่งรอลุ้นไปครับ เผื่อปลาใหญ่จะเข้าครับตรงนี้ ก็จะจะเข้าตรงนี้นะครับจะเข้าแถวนี้นะครับ เวิ้งนี้นะครับ ตรงนี้ไม่เห็นยังไม่เข้ายังไม่ได้เข้าตัวไม่มีตัวใหญ่นะครับ มีแต่ตะเพียนน้อยครับ ส่วนใหญ่ปลาจะเข้าตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เขาลง กันบ่อยนะครับ นี่ผมมาเปิดหมายนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่ค่อยมีปลาอาจจะถ้ามีก็อาจจะตีไกลๆนู้นนะครับตีไม่ถึงนะครับ ก็ ลุ้นๆกันไปครับนั่งชิวๆไปครับ อ๋อ อืมเพลินๆมันนะครับพี่น้องครับ นานาครับก็ อันนี้ก็ มาตกปลานะครับ ก็ ลมเย็นๆนะครับ เพลินๆมีความสุขนะครับ สุขใครสุขมันนะครับ ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ความสุข ใครความสุขมันนะครับ อืม ก็ วันนี้ก็กับผมก็ ฝากผลงานไว้นะครับนานานะครับ ก็ใคร ว่างใครอยู่ใกล้นะครับก็มาได้นะครับ ณ อ่างเก็บน้ำนะครับดอกกายนะครับ แคมปิ้งนะครับ ฮะก็วันนี้ก็ ฝากผลงานนะครับนานานะครับ ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ